คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คราวที่แล้วนะคะเราได้คุยกันไปนะคะว่าอาการเบื่อเกิดจากอะไรบ้าง ทั้งปัจจัยตัวเราเองและอาจจะมาจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ครั้งนี้ค่ะ ชวนคิดชวนคุยกันต่อนะคะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะออกจากอาการเบื่อเซ็งของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ถ้าความเบื่อเกิดจากการที่เราไม่มีทิศทางชีวิตค่ะ ไร้ซึ่งเป้าหมาย ไม่รู้ตื่นขึ้นมาแล้วจะทำอะไร มันเซ็งไปซะทุกอย่าง มันไม่มีทิศทาง มันไม่อยากคิดไม่อยากทำอะไร ขอเป็นแบบนี้ค่ะ ถามตัวเองนิดนึงค่ะว่า เรานั้นอยากให้ตัวเองนั้นมีภาพที่เราต้องการคือภาพอะไรคะ ถ้าเราบอกว่าก็ไม่อยากเป็นแบบนี้ ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ช่วยเปลี่ยนคำได้ไหมคะ ถามตัวเองนิดนึง แล้วเราอยากจะเป็นแบบไหนกัน คนที่เบื่อแล้วอยู่ในอาการเบื่อจะบอกว่า ฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันไม่ชอบ ฉันเบื่อไปหมด ไม่อยากทำนู่น ไม่อยากทำนี่ กินยังไม่อยากกินเลย เดินก็ยังไม่อยากเดินเลย แค่นอนยังเบื่อที่จะนอนเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพูดแบบนี้ค่ะ มันยิ่งไม่เห็นเป้าหมาย หนึ่ง เป้าหมายที่เราจะต้องเกิดขึ้นมาก่อนและให้ทิศทางเกิดมาก่อนก็คือ เป้าหมายว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเปลี่ยนจากคำว่าไม่อยากมาเป็นคำว่าอยากได้ไหมคะ ถามตัวเองก่อนเลยนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกเบื่อตอนนี้อาจจะหากระดาษ หรือว่าใช้ตัวของแท็บเล็ตของท่านมือถือของท่านค่ะ แล้วลองพิมพ์ลองเขียนนะคะ ลงไปว่า เอ๊ะ ถ้าฉันอยากเนี่ย ฉันอยากให้ตัวเองเป็นแบบไหน ฉันอยากมีอารมณ์ที่ดีขึ้น ฉันอยากมีชีวิตชีวามากขึ้น ฉันอยากจะเป็นคนที่หัวเราะได้มากขึ้น ฉันอยากจะเป็นคนที่กลับมาแล้วสนุกกับชีวิตให้ดีขึ้น ช่วยเปลี่ยนคำว่าไม่อยากเป็นคำว่าอยากแทนค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มเปลี่ยนคำว่าไม่อยากเป็นความอยาก คำว่าอยากจะทำให้เราเริ่มมองเห็น เรียกว่าเป้าหมายหรือเรียกว่าอนาคตหรือสิ่งที่เราอยากจะเป็น แต่เมื่อไรก็ตามที่คนเบื่อคือจะอยู่กับสิ่งที่จำเจซ้ำซากและการพูดคำว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ยิ่งไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ก็ยิ่งทำให้เราลงลึกถลำลงไปกับความเบื่อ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 มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวเองค่ะ อยาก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 จะอะไร ให้สมองมันคิดขึ้นมาก่อนนะคะ ทำได้หรือยังไม่รู้แต่เปลี่ยนก่อน หลังจากที่เราตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองได้ เป้าหมายเล็กๆค่ะว่าเราอยากให้อารมณ์เราดีขึ้น แค่นี้ก็เป็นเป้าหมายแล้วนะคะ พูดลอยๆขึ้นมาก่อนก็ได้ คือเริ่มต้นคือเปลี่ยนคำว่าไม่อยากเป็นอยากก่อน แค่นี้ค่ะที่เป็นรูปธรรม แต่หลังคำว่าอยากแล้วจะพูดอะไรไป พูดไปเลยค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่หลังคำว่าอยาก เราจะย้อนแย้งตัวเองกลับมาอีก มาสู่คำไม่อยาก ต้องเตือนตัวเองเลยค่ะ ตัดออก เช่น ก็ฉันอยากให้ฉันเริ่มมีอารมณ์ที่ดีขึ้น ฉันอยากจะเป็นคนที่มีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ มันเบื่อ ถ้าเริ่มเป็นแบบนี้ปุ๊บตัดคำพวกนี้ค่ะ ให้รู้สติตัวเองว่าอุ๊ยเรากำลังเข้าไปติดกับดักเราอีกแล้วนะคะ หลังจากนั้นแล้วค่ะเพื่อให้ความรู้สึกอยากดีขึ้นค่ะ ลุกขึ้นมาเลยนะคะณตอนนี้สลัดร่างกายตัวเองค่ะสลัดร่างกายตัวเองก็คืออาจจะยักย้ายถ่ายเทนะคะเคลื่อนร่างกายตัวเอง ตั้งแต่ศีรษะค่ะเริ่มเคลื่อนศีรษะเริ่มหมุนคอหมุนศีรษะนะคะเริ่มยักไหล่ค่ะหมุนไหล่ไปด้านหน้าด้านหลังนะคะเริ่มขยับมือไม้ค่ะเหมือนกับว่าเป็นการสลัด ความเครียดที่มีออกหรือถ้าเราดูนักกีฬาค่ะนักกีฬาจะต้องอุ่นเครื่องถ้าเราอยากจะเดินหน้าเราอยากจะก้าวไปข้างหน้าเราต้องสลัดของไม่ดีทิ้งก็คือสลัดออกสลัดออกก็ใช้ด้านร่างกายเลยค่ะก็คือหมุนสลัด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 ถ้าเรียกว่าสลัดตัวขี้เกียจออกสลัดตัวความเบื่อออก ให้ความรู้สึกของเราคือใช้ร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวแทนของการสลัดความเบื่อทิ้งไป แล้วที่สุดแล้วค่ะสลัดอีกอย่างหนึ่งที่เร็วที่สุดเลยนะคะก็คือการใช้ลมหายใจสลัดความเบื่อออกหายใจออกค่ะอย่าเพิ่งหายใจเข้านะคะหายใจออกก่อนสลัดตัวนะคะหรือว่าเคลื่อนย้ายตัวแล้วหายใจออก โอ้ย โอ้ย โอ้ยเบื่อโอ้ยให้ออกอย่างรู้ตัวจะพูดคำนี้ออกมาก็ได้ว่าเบื่อเพราะเราต้องการสลัดความเบื่อออกก็ตะโกนออกไปพอเราเอาออกได้ปุ๊บนะคะอาจจะมาเรียนรู้อยู่กับร่างกายนิดนึงพอสลัดสลัดแล้วนะคะเคลื่อนย้ายตัวแล้วพูดเสร็จปุ๊บจังหวะหายใจเข้าเนี่ยค่ะเมื่อเราหายใจออกปุ๊บมันจะมีจังหวะหายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆเนี่ยนะคะใช้จังหวะตรงนั้นกับการยิ้มค่ะแล้วก็คลายออกอีกครั้งหนึ่งฮ่า ตั้งตัวให้ตรงเหมือนกับเปิดมือนะคะออกด้านข้างแล้วก็ขึ้นมาเลยคือ ฮ่า บอกกับตัวเองนะคะว่าตอนนี้เราอยากจะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นแล้วหายใจออกแล้วหลังจากนั้นค่ะผลักตัวเองทันทีเลยค่ะคือผลักตัวเองให้เริ่มกระทำอะไรใหม่ ถ้ายังผลักตัวเองไม่ได้ใช้แบบนี้ก่อนค่ะใช้ระบบความคิดก็ได้ให้ใช้ระบบความคิดว่า พูดอะไรขึ้นมาและลงด้วยคำหลังว่าดีกว่า เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเปิดทีวีดูดีกว่า เดี๋ยวเปิดหน้าต่างชมวิวดูดีกว่า เดี๋ยวลองหา อะไรมาทำเล่นดีกว่า เดี๋ยวฟังเพลงดีกว่า ลองใช้นะคะคำว่าดีกว่าลงไปในประโยคต่างๆ เพราะว่าคำว่าดีกว่ามันจะทำให้เราเห็นว่ามันมีอะไรที่ดีกว่าสิ่งที่ทำอยู่ แปลว่าคำว่าดีกว่านั้นจะทำให้เรานั้นออกจากคำว่าจำเจซ้ำซาก นะคะ ถ้าเราใช้กระบวนการนี้นะคะว่าเดี๋ยวไปดื่มนมก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปทำอะไรนะคะ ให้รู้สึกว่าเหงื่อออกก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมีกิจกรรม เราเริ่มมีสิ่งที่เราพูดคำว่าดีกว่าปุ๊บ หัวสมองของเราค่ะจะมีทิศทางของการรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดีขึ้น และมันจะเป็นความท้าทายเล็กๆค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มทำได้ อาการเบื่อที่เราเรียกว่าเราติดอยู่กับดักตรงนั้นมานานเนี่ย ถ้าจะทำให้เราต้องท้าทายในสิ่งใหญ่ค่ะ ตัวของสมองของเรามันอาจจะต้านว่าสุดท้ายแล้วมันจะบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ทำหรอกมันไม่ได้หรอกเบื่อก็ไม่ไม่อยากอ่ะมันจะกลับมาที่เดิม แต่ขอเริ่มทำจากเล็กๆก็คือใช้คำว่าดีกว่าเนี่ยเป็นตัวนำทาง พอใช้คำว่าดีกว่าเป็นตัวนำทางปุ๊บค่ะ กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเล็กๆลองทำได้เลยค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราจะไปดื่มน้ำไปเลยค่ะ ดื่มน้ำ แล้วพอดื่มน้ำปุ๊บนะคะ เริ่มเสริมสร้างตัวเองนิดนึงดื่มน้ำ อ่า เออ ค่อยดีขึ้นละ อ่ะ ค่อยดีขึ้น เริ่มทำกิจกรรมอะไรบางอย่างขึ้นมา เช่น เราอาจจะบอกว่าเราอาจจะหา เอ๊ะ ฟังอะไรดีกว่า เดี๋ยวลองฟังพอดแคสต์สิ ช่องไหนดีนะ เอ๊ะ ฟังช่องนี้ดีกว่า พอฟังปุ๊บ อืม ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนช่องอื่นดีกว่า ก็ได้นะคะ ขอให้เริ่มมีเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมในเริ่มของการเริ่มต้นในการทำอะไรขึ้นมาก่อน เมื่อเราได้เริ่มต้นทำอะไร มันจะค่อยๆสร้างค่ะ หรือว่าทำให้เรานั้นนะคะ กระตุ้นศักยภาพที่เรามีเนี่ยขึ้นมาก่อนได้ พอเริ่มทำแบบนี้ปุ๊บ จากคำว่าดีกว่าปุ๊บ เริ่มเพิ่มคำให้แรงขึ้นค่ะ หาอะไรอะไรสนุกสนุกทำ เดี๋ยวลองดูซิอะไรสนุกสนุกที่เคยทำ มีอะไรนะที่ฉันเคยทำแล้วฉันชอบบ้าง เริ่มใช้การคิดที่จะถามคำถามตัวเองค่ะ ขึ้นมาว่ามีอะไรนะที่ฉันชอบบ้าง มีอะไรที่ฉันชอบบ้าง ที่ฉันอยากทำได้บ้าง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำดีกว่า พอเราทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีสิ่งใหม่ แล้วเริ่มหลุดจากความจำเจ และเราเริ่มที่จะสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองได้ทีละนิดทีละนิด เราต้องเริ่มบอกตัวเองต่อค่ะ ถ้าเจอกับสิ่งเก่า เช่น สิ่งแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ อาจจะต้องไปในสถานที่ทำงาน ถ้าในเรื่องงานค่ะ เราอาจจะพูดคุยไม่ได้และมีข้อจำกัดกับคนในงานจริงๆ กับเพื่อนร่วมงานจริงๆ หรือกับหัวหน้าจริงๆ ก็ไม่เป็นไรนี่คะ เพราะชีวิตของเราค่ะ ไม่ได้มีคนในที่ทำงานเท่านั้น เรายังมีเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนสนิทของเรา อาจจะเป็นเพื่อนโรงเรียนของเรา หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องค่ะ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราค่ะ เราสามารถที่จะพูดคุยนะคะ เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับบุคคลเหล่านั้นได้ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเขาอาจจะเหมือนกับพูดคุยกับเขาเล่นกับเขา เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับสัตว์เลี้ยง เราจะเห็นปฏิกิริยาของสัตว์เลี้ยงที่มีต่อเราได้ จะเป็นสุนัขก็ดีแมวก็ดี หรือบางคนบอกเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถบริหารจัดการตัวเองนะคะ ให้ปลาให้อาหารปลานะคะ หรือว่ามีการเล่นกับปลา สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะมีความรู้สึกว่าเราได้รับการตอบสนองอะค่ะ จากผู้คนจากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือบางคนถ้ามีต้นไม้นะคะ อยู่ที่บ้าน การได้เข้าไปตัดแต่งต้นไม้ การได้จัดการกับต้นไม้ปลูกยกกระถางตรงนั้นไปตรงนี้ ยกตรงนี้ไปตรงนั้น ลองเล็มนะคะ ใบ หรือว่าแต่งใบแต่งต้นไม้เพิ่มเติม ตรงนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราเองมีความสามารถในการบริหารจัดการได้ ที่ที่หนึ่งค่ะ อาจจะจัดการอะไรไม่ได้ เราก็ลองย้ายที่ไปยังที่ที่เราจัดการได้สิคะ แต่ถ้าเราดันทุรังไปอยู่กับที่ที่ต้องไม่ได้ ฉันจะต้องทำให้เขาเปลี่ยนให้ได้ ไม่ได้อะ ฉันจะต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้ ตรงนั้นนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราหมดแรง การหมดแรงตรงนั้น มันก็เลยอาจจะทำให้เรามาตอบคำถามตัวเองว่า ฉันไม่มีความสามารถมากพอ และเมื่อลดทอนคุณค่าตัวเองว่าไม่มีความสามารถมากพอ มันก็จะทำให้เรากลับมาติดกับตัวเองตรงที่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะนั้น ถามตัวเองค่ะ แล้วสถานที่ไหนบ้าง ใครบ้างที่ฉันพอจะทำอะไรได้ ไม่เช่นนั้นแล้วค่ะ ความเบื่อของเรามันอาจจะกลายเป็นการที่เราไปพลานกับคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ จัดการตรงนี้ไม่ได้พอเจอคนอื่น เราก็เลยกลายเป็นพาลคนอื่นแทน แต่ถ้าเราจะจำกัดข้อจำกัดของเราให้ออกจากความเบื่อ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าใครที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแทน คุยกับคนนั้นค่ะ แลกเปลี่ยนกับคนนั้นค่ะ หาคนใหม่ หาสภาพสิ่งแวดล้อมใหม่ค่ะ เพื่อเมื่อเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมใหม่แล้ว อยู่กับคนใหม่ๆ อยู่กับความคิดใหม่ๆแล้ว เมื่อเรากลับไปอยู่สิ่งแวดล้อมเดิมค่ะ เราจะได้รู้สึกว่าความทนทานของเรานั้นทำได้ดีขึ้น และเรารู้ว่าถ้าเราจะต้องเบื่ออีกแล้ว เราจะจัดการความเครียดหรือจัดการความเซ็งความเบื่อของเราได้อย่างไร เราจะมีทางออก เราจะมีทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองได้ เพราะนั้นจะเห็นแล้วนะคะว่าสิ่งที่เราทำได้ค่ะ เราทำได้ไม่ยากเลยกับความเบื่อก็คือหนึ่งเลยนะคะ หาเป้าหมาย เอาเป้าหมายแบบง่ายๆขึ้นมาก่อน ให้ชีวิตรู้สึกมีเป้าหมายได้ สลัดตัวนะคะ สลัดลมหายใจ สลัดความเครียด สลัดความเซ็ง สลัดความเบื่อออกไปนะคะ ขับเคลื่อนร่างกายขึ้นมาค่ะ และใช้คำพูดกับตัวเอง ไปทำอะไรก่อนดีกว่า ทำอันนั้นดีกว่า ทำอันนี้ดีกว่า รวมถึงนะคะ รู้สึกดีกับสิ่งที่เรารู้สึกทำได้ดีขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอข้อจำกัดค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จะเจอกับสภาพแวดล้อมที่คิดว่าควบคุมไม่ได้จริงๆ จัดการไม่ได้แล้วจริงๆ หาสิ่งแวดล้อมใหม่ หาคนใหม่ หาสิ่งใหม่ๆที่เราจะทำแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราเองก็เริ่มมีศักยภาพแล้ววันหนึ่งที่จะต้องกลับมาอยู่กับสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้เราจะรู้แค่ว่าเราอยู่ตรงนั้นเพื่อประคองไปและสุดท้ายเราจะมีทางออกเราจะมีทางเลือกเราจะมีทิศทางที่เราจะจัดการตัวเองได้ค่ะ ชีวิตนะคะเป็นของเราเพราะฉะนั้นเราสามารถจัดการกับชีวิตของเราได้แต่ชีวิตของคนอื่นค่ะเราอาจจะจัดการชีวิตเขาได้หรือไม่ได้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเลือกกลับมาค่ะที่เราจะบริหารชีวิตของเราแล้วสุดท้ายค่ะสิ่งต่างๆในชีวิตมันจะดีขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ